ข่าวด่วนครับทุกคน ใครยังจำได้บ้างครับกับเหตุการณ์ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้รับตุ๊กตาตัวแรกจากพ่อฮักคนนี้ครับ และต้องบอกได้ว่าเขาคนนี้นะครับไม่รู้หรอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะดังหรือไม่ดังครับ รู้แค่ว่าณขณะนั้นคือหลงรักน้องแล้วก็เอ็นดูเหมือนลูกสาวคนหนึ่งครับ เลยได้ซื้อตุ๊กตาตัวนั้นครับมาให้น้องซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งชื่อเอาไว้ว่าน้องอุ๋งอุ๋งนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้อุ้มอิ่มจะพาทุกคนไปรับฟังความรู้สึกของพี่วุฒินะครับที่อยู่ในกลุ่มบ้านโฮมฮักเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับฟังกันว่าพี่วุฒิเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง ในขณะที่เขายังไม่รู้หรอกว่าอุ๋งอิ๋งจะดังหรือไม่ดัง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ
ครับผม
ครับ ได้ยินชัดแล้วครับ
ครับ
อ่าสวัสดีพี่วุฒิเทวาวุฒิอีกหนึ่งรอบนะครับ อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
อยู่ในสายของเราแล้วนะครับ พี่วุฒิ <laughs> พี่วุฒิเป็นคนที่มอบตุ๊กตาให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย คนคนแรกๆเลยใช่ไหมครับพี่วุฒิ
ใช่ครับเป็นตุ๊กตาตัวแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆ คือสืบเนื่องมาจากเนาะเมื่อวานนี้พี่วุฒิเนี่ยได้มีการมาคอมเมนต์ในเพจอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ บอกว่าอีหลาจะดังหรือไม่ดัง ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ครับ รู้แค่ว่าซื้อตุ๊กตาเนี่ยไปให้ลูกสาวให้ได้ไปถึงสองห้างเลยเหรอครับพี่วุฒิ
ใช่ครับไปตอนแรกไปห้างมันจะมีสองห้างใหญ่ที่พัทยาใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ไม่บอกชื่ออะไรกันเนาะชื่อห้าง
ครับได้ครับตอนนั้นน้องไปเล่นพัทยาเหรอครับพี่
ครับ ครับ ใช่ครับวันที่
อืม
ยี่สิบสามครับมกรา
ยี่สิบสามมกราโอ้โหตอนตอนนั้นน้องออกหอบฝันมาหลังห้างหรือยังครับพี่วุฒิ
ยังครับยังยังไม่มี
โอ้โห
ยังไม่มีซิงเกิลครับแค่ cover เพลงที่สุ
อืม
ที่กอดเขาอุดบอครับ
ครับโอ้โหแปลว่าพี่วุฒินี่เป็น
เพิ่งเข้าเลยครับ
เพิ่งเข้าเลยแล้วแล้วเป็น เอฟซี
ใช่ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่วุฒินะ
ใช่ครับผมเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่ที่ไลฟ์สดรุ่นแรกเลยครับที่บอสโจเขาไลฟ์สดใช่ครับ
โอ้โห ครับแล้วคราวนี้อ่าเดี๋ยวอุ้มอยากทราบเหตุผลนิดนึงว่าทำไมพี่วุฒิเนี่ยถึงถึงได้มารักน้องแบบเหมือนลูกสาวแท้ๆขนาดนี้ครับคือคือต้นอ่าเริ่มแรกเกิดจากอะไรครับพี่เล่าเล่าให้อุ้มฟังหน่อยนิดนึงนะครับ
ครับผมก็ก็ดูตอนออดิชั่นที่บอสโจแกลงนะแล้วก็ดู
ครับ
ดูแววตาดูรอยยิ้มน้องอ่ะ
ครับ
น้องแบบจริงใจใส ใส่ซื่อแบบที่เราเห็นนะครับเราก็ถูกชะตากับเด็กคนนี้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เราก็ดูตาม story น้องมาแล้วก็มาดูคิวงานว่าน้องจะมาพัทยาที่ยี่สิบสามช่วงนั้นจะลงกทมรอบแรกเลยมั้งครับที่น้องเข้ามา
ครับ
ครับก็ติดต่อผ่านทางแม่ติ๋มว่าเดี๋ยวจะซื้อกุ้ง
ครับ
แล้วก็แต่ตุ๊กตานี้ไม่ได้บอก
อืม เอาไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
บอกแค่จะซื้อใช่ครับก็เลยครับวันนั้นผมมาระยองผมกลับมาบ้านระยองแล้วก็เช้าก็รีบขี่ไปพัทยา
ครับ ครับ อื
เพื่อไปหาตุ๊กตาก่อนเกือบไม่ทันน้องเลยครับน้องจะไปทะเลด้วยมั้งตอนนั้น
ม อ๋อ จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
คือดู ดูคลิปนั้นดูรูปนั้นคืออุ๋งอิ๋งดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้ตุ๊กตาเนาะน้องแบบ แววตาน้องคือแบบยิ้มแบบดีใจมากเลยครับตอนนั้น
ใช่ครับ
พี่ พี่วุฒิดูคลิปน้องตอนที่น้องเนี่ย อ่า ขอตุ๊กตาจากรุ่นพี่ในวงไหมครับ ถึงได้ซื้อไปให้น้องหรือว่าอยากให้น้อง
ได้ได้ดูอยู่ครับแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดไอ้นี่คือเราอยากให้น้อง
อ๋อ ครับ
ใช่ครับคือผมไม่ได้คิดทิ้งถึงส่วนนั้นเลยก็คืออยากให้อยากซื้อให้เฉยๆเนี่ยครับ
อื ม อยากซื้อให้เฉยๆครับ
เหมือนแบบ กับเหมือนเราอยากซื้อให้ลูกสาวเนี่ยครับ
อืม ครับ ก็เลยซื้อไปให้น้องก็เลยแบบโอ้โห เป็นตุ๊กตาตัวแรกเลยเนาะที่น้องเนี่ยได้ ได้ได้รับจากพี่วุฒิครับ
ใช่ครับ ที่ที่น้องตั้งชื่อว่าอุงอุงครับตัวนั้นแหละ
น้องอ๋อ น้องตั้ง ตั้งชื่อด้วยว่าน้องอุ๋งอุ๋งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำดีๆของน้องเลยนะครับพี่ที่ได้แบบตุ๊กตาจากพี่วุฒิเนาะ
ใช่ครับ
พี่ตอนนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ครับ
อยากรู้จักพี่วุฒิแล้วพี่วุฒิเป็นคนที่ไหนจากไหนครับ คือแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
อื
ที่กำเนิดเลยคือคนร้อยเอ็ดแล้วก็มาทำงานระยอง
ม ครับ อืม
ใช่ครับแล้วก็ได้แฟนที่คนชลบุรี
ครับ
ตอนนี้ก็ขายของออนไลน์ครับ
อ๋อ
ขาย กางเกงออนไลน์
ครับ ติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับพี่วุฒิ
ก็ ใช่ครับ
เผื่อ เผื่อ เอฟ ซี อยากเข้าไปอุดหนุนนะครับ
อ๋อก็ไปที่ Facebook ผมได้เลยครับชื่อวุฒิเทววุฒินี่ครับ
วุฒิเทวาวุฒิเนาะครับ
ใช่ครับผมจะแชร์แชร์พวกไอ้นี่ของร้านผมอะไรลงที่เฟซผมเนี่ยครับ
อ๋อ ได้ครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมเนาะ ต้องบอกว่าพี่วุฒิเนี่ย โอ้โห สุด สุดยอดมากจริงๆ คือ คือเราก็สงสัยนะครับ แล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ อยากทราบว่าใครเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้นนะครับ
แล้วแล้วก็เป็นที่มาของบ้านโฮมฮักเลยครับ
อืม
ใช่ครับจุดเริ่มต้นเลย
อ่าพี่ พี่ พี่วุฒินี่เป็น เป็นแอดมินใช่ไหมครับ ของบ้านโฮมฮักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยครับ คือ อ่า พี่วุฒิเนี่ยรู้จัก คือเหมือนกับว่าชื่นชอบน้องตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไม่ได้ออกเพลงหอบฝันเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเนี่ยจะดังหรือไม่ดังนะครับ
ใช่ครับ
แต่รักน้อง น้องด้วยใจจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนั้นเนี่ยขับรถไปตั้งสองห้างเลยเพื่อที่จะไปหาตุ๊กตาตัวนั้นเนาะให้กับน้องนะครับ โอ้โห พี่ พี่ พี่วุฒิคาดฝันไหมครับว่าอุ๋งอิ๋งจะดังมากขนาดนี้
คิดเนี่ยคิดครับว่าดังแต่ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้
โอ้ <chuckles> ซึ่งตอนนั้น
แต่ แต่คิดว่าดังแน่นอนแต่ไม่เราก็คงคิดว่าน่าจะหลายปีอ่ะ
อ๋อ ครับ คง คงไม่คิดว่าจะเร็ว
ครับ
คงจะแบบได้บ้านได้รถเร็วขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
อืม
เอฟ ซี ทุกคนแล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คงไม่มีลูกสาว
ครับ
ต้องขอบคุณบอสโจอีกคนหนึ่งครับถ้าไม่มีบอสโจก็คงไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้อีก
อืม ใช่ ใช่ครับ บอสโจก็คือคนผลักดันเนาะ พี่วุฒิเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็ โห คือ คือที่อุ้มอิ่มเนี่ยอยากคุยกับพี่วุฒิ เพราะว่าพี่วุฒิเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าน้องจะดังหรือไม่ดัง คือแบบอยู่ดีก็หลงรักเด็กผู้หญิงคนนี้ไปแล้วเหมือนลูกสาวของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
คือ คือมัน มันแปลก มันรู้สึกว่า คือผู้ชายเป็นผู้ชายอะครับ คือแล้วแบบมี มีพี่วุฒิมีลูกสาวด้วยใช่ไหมครับ
ผมไม่มีลูกครับ
อ๋อไม่มีลูกใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับก็เลยน้องหญิงจึงก็เลยเป็นพิเศษ
อ๋อ ก็เลยเป็นลูก เป็นลูกพิเศษเลย เลยรักแบบเป็นลูกเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับเพ้ราะผมไม่มีลูก
ย ครับ แล้วพี่วุฒิยัง
ครับ
ยังคุยกับน้องอยู่เรื่อยๆไหมครับ กับทางแม่หน่อยกับอะไรเงี้ยคุยเรื่อยๆเนาะ
คุยคุยครับคุยกันตลอดครับพอเวลา
อืม ก็เป็นพ่อฮัก
ใช่ครับพอเวลาไม่ไปหาก็ถามหาทักมาหาให้ไปหา
นี่นะครับเชื่อว่าเนาะ
ครับ คุยกันตลอดครับ
ครับ เชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยรักนะ รักพ่อ พ่อฮักท่านนี้ก็คือพี่วุฒิเนี่ยนะครับ เพราะว่า โอ้โห ตั้งแต่น้องเนี่ยยังไม่ได้ออกเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ยังไม่ค่อยมี เอฟ ซี เยอะเท่าทุกวันนี้เลยนะครับ พี่วุฒิก็ โห
ครับ
แสดงความจริงใจกับน้องโดยการซื้อตุ๊กตาไปให้น้อง แล้วก็ โอ้โห คือมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยอุ้มอิ่ม
ใช่ครับเรื่องราวที่นี่
ใช่ครับ อุ้มอิ่มก็เลยแบบว่าอยากคุยกับ กับพี่วุฒิเป็นพิเศษเลย เพราะว่าคนจะได้รู้เนาะว่านี่แหละคนที่รักน้องจริงๆ ตั้งแต่ยังไม่ได้รู้เลยว่าน้องเด็กผู้หญิงคนนี้จะดังหรือไม่ดังจะได้ออกทีวีหรือยังไม่ได้ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้พี่วุฒิอยาก อยากจะฝากอะไรถึง เอฟ ซี อยากจะฝากอะไรถึง ถึงน้องไหมครับ พูดได้เลยนะครับ
ครับก็ตอนแรกสิ่งแรกก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีลาทุกคนครับที่ช่วยกันผลักดันลูกสาวของชาติทุกคน
ครับ ครับ
ที่ให้น้องประสบความครับก็ขอให้พ่อแม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนลูกสาวของพวกเราตลอดไปครับ
ครับ
ส่วนนี้ส่วนของอีลาน้อยก็ก็ขอให้อีลาทำตัวแบบเดิมครับเห็ดคือเก่าว่าต้องว่าต้องเป็นเปลี่ยนแปลงจากของเพราะอีลาก็เป็นแบบอีลาอยู่แล้ว
ครับ
แบบนี้นะครับ เอฟ ซีถึงหลักอีลา
อืม เพราะ เพราะความเป็นบ้านๆของน้องนะครับ
พอทุก ใช่ครับพอทุกวันนี้น้องก็เหมือนเดิมนะครับ
ใช
ตั้งแต่เจอวัน่แรกเข้าทุกวันนี้เลยครับใช่ครับผมยืนยันอีกคนน้องไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลย
ครับเนาะ
น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมนะครับ ต้องขอชื่นชม
นะครับ
แล้วก็อุ้มอิ่มเหมือนกันก็หลงรักน้องไปแล้วนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวผมฝาก
ครับ
กลุ่มบ้านโฮมฮักด้วยนะครับ
ได้ครับ ฝากเลยครับพี่วุฒิ
ครับครับบ้านโฮมฮักสามารถติดตามได้ครับมีกลุ่มเฟซบุ๊กชื่อบ้านโฮมฮักน้องอิงรัตมาพร
ครับ
แล้วก็มีเพจบ้านโฮมฮักชื่อเหมือนกันครับ
ครับ ก็เข้าไปติดตามได้
แล้วก็มีครับแล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยครับเพิ่งสร้างกัน
ครับ ชื่อ ชื่อช่องว่าอะไรครับพี่วุฒิ
ช่อง ช่อง YouTube ชื่อว่าบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิงครับ
นี่ ชื่อบ้านน้องโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ครับ
ก็สามารถ
ใช่ครับ
เข้าไปติดตามได้ ก็จะมี จะมีทีมถ่ายน้องเบื้องหลังอะไรอย่างนี้อยู่เนาะพี่วุฒิ
ใช่ครับเพิ่งสร้างกันครับ
อืม ครับครับ โอ้โห วันนี้ขอบคุณพี่วุฒิมากเลยที่ให้โอกาสอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้โทรมานะครับ
ครับ
พี่วุฒิบอกว่าตื่นเต้นนะ
ครับ
อุ้มอิ้มคุยแบบชิลๆมาก
ตื่นเต้นครับ
<laughs> โอเคครับ พี่วุฒิยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเราได้เจอกันวันนี้รบกวนเวลาพี่วุฒิแค่นี้นะครับ เชื่อว่าหลายคน
ครับ
ฟังแล้วก็รักพี่วุฒิแน่นอนนะครับนะ ขอบคุณมากครับพี่วุฒิ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ได้ชมคลิปกันไปแล้วนะครับ โอ้โห เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน้ำตาซึมกันเลยนะ แล้วก็สำหรับใครนะที่อยากบอกเล่าเรื่องราว หรือว่าอยากคุยโทรศัพท์กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็สามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขียนหัวข้อเรื่องไว้ก็ได้ เดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะโทรไปหาทุกคนเลยนะครับ